สวัสดีครับผมหยาที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินนะครับ อยู่ใกล้ๆกับถนนบายพาสของจังหวัดชัยภูมินะครับ เนื้อที่ 12 ไร่ 3 งาน 90 ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จากที่ดินแปลงนี้ไปถนนคอนกรีตเนี่ย ประมาณ 150 เมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นถนนใหญ่ทางหลวง 201 นะครับ เส้นบายพาสชัยภูมินะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็จะเป็นที่ดินค่อนข้างสวยนะครับ ด้านหลังติดคลองน้ำนะครับ ซึ่งคลองน้ำตรงนี้เนี่ยมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็เป็นน้ำที่ไหลผ่านตลอดนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่านะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะติดธรรมชาตินิดนึงนะครับ ปลาเยอะมากนะฮะ ถ้าเกิดไปโรงพยาบาลรามนะครับ โรบินสัน ไทยวัสดุดูโฮมนะครับ ประมาณ 2 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 5 นาทีนะครับ ถ้าเกิดเข้าเมืองไปสำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมิ ถนนคนเดิน โลตัสนะครับ ก็ประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ที่ดินนะครับจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 180 เมตรนะครับ ถนนด้านหน้าที่ดินนะครับ กว้าง 7 เมตร แล้วก็บริเวณนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านมาอยู่ ซ้ายขวาหน้าหลังแล้วนะครับ ด้านในเลยที่ดินเข้าไปด้านในเนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่ประมาณ 4-5 หลังนะครับ แล้วก็เริ่มมีการดึงไฟฟ้ามาใช้กันเองแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับที่ดินเป็นที่นานะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าบริเวณรอบข้างเนี่ยเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลย แล้วก็ด้านหลังติดคลองน้ำนะครับ บริเวณนี้นะครับ ชาวบ้านบริเวณนี้หรือว่าเกษตรกรแถวนี้เนี่ยจะทำนากันตลอดทั้งปีเลยนะครับ ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ บริเวณสุดสายตาที่เรามองเห็นนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีเพื่อนบ้าน ให้เรามองเห็นอยู่ตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ แนวเขตของเราจะเริ่มจากด้านหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวเขตฝั่งซ้ายนะครับ ยาวไปจนถึง ฝั่งขวานะครับ กว้างด้านหน้านะครับ ที่ติดทางสาธารณะกว้าง 210 เมตรนะครับ บริเวณนี้ผมมองว่าไม่เปลี่ยวนะครับ เพราะว่า ระหว่างที่ถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยก็มีชาวบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้าน มี เกษตรกรบริเวณนี้นะครับ ขับรถผ่านตลอดเลยนะครับ ทั้งมอไซค์ รถยนต์นะครับ หรือว่าจะเป็นรถที่แบบใช้ทำเกษตรนะครับ อันนี้เป็นแนวเขตฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูเฉพาะฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่าที่ถ่ายภาพมุมสูงเนี่ยมันมองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยมันไม่ได้มีต้นไม้หรือว่าไม่ได้มีอะไรบังนะครับ ก็ มองหรือว่ารับชมจากภาพมุมสูงได้นะครับ ด้านซ้ายฝั่งมุมซ้ายของที่ดินนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินเนี่ยฝั่งมุมซ้ายของที่ดินนะครับ จะมี เป็นเหมือนโพนปวกนะครับ ใหญ่ๆ เป็นที่เนินแบบใหญ่ๆ เหมือนภูเขาลูกเล็กๆลูกหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งจุดนี้สามารถสร้างบ้านได้นะครับ เป็นที่โคกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ประมาณ 3-5 เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บริเวณด้านในที่ดินนะครับ ที่ติดคลองนะครับ ก็แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งเลยนะครับ อยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ ไปโรบินสันแค่ 5 นาทีนะครับ ขึ้นถนนใหญ่ก็ประมาณ 500 เมตรนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ นัดชมที่ดินชี้แนวเขตได้นะครับ ผมก็ขอฝากแปลงนี้ไว้พิจารณาอีกแปลงหนึ่งนะครับ ท่านใดที่หาที่ทำบ้านสวนนะครับ ขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ